ร้านขายขนมจีนริมทางคือหลักประกันรายได้ทางเดียวของวรารมชัยโคตรหลังย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในเมืองหลวงตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี ทุกวันเธอต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ออกมาเตรียมของให้ทันตั้งร้านตอนเก้าโมงเช้ายืนขายจนกว่าของจะหมด แม้ทำงานเสมือนเครื่องจักรที่มีชีวิตแต่ก็ยังทำได้เพียงประคองชีวิตวันต่อวัน
ค่าใช้จ่ายในบ้าน ทุกอย่างอะค่ะ ของลูกไปโรงเรียน
ลูกของ ของลูกนี่มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
ก็ ให้ไปโรงเรียนวันละร้อยอะค่ะ แล้วก็ก็ อุปกรณ์การเรียนทุกอย่างอะค่ะ ที่เป็นของเขาอะ
ค่าเทอมเท่าไหร่
ตอนนี้สองพันเจ็ด ค่ะ
แล้วของคุณแม่ล่ะของคุณแม่พี่กุ้งล่ะ
ของคุณแม่ก็ตอนเช้าก็จะให้ไว้สามร้อยเพื่อซื้อกับข้าวอะไรเงี้ย ก่อนที่จะออกมาขายของ แต่ว่าถ้ามันถ้าวันไหนไม่พอก็ก็ค่อยมาเพิ่ม
การมีบ้านที่มั่นคงเลี้ยงดูตัวเองโดยไม่ต้องรบกวนลูกหลานเป็นความฝันของวรารมในวัยเกษียณ แต่เธอยอมรับว่าการเป็นทั้งลูกและแม่ในเวลาเดียวกันอาจทำให้ความฝันเป็นจริงได้ยากในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
ตอนที่หกสิบแค่มีบ้านอยู่แล้วก็มี มีงานเล็กๆน้อยๆทำที่จะแบบว่าเออเลี้ยงตัวเองได้ก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องว่าให้เขามาให้เรา แต่แค่ให้เขาแบบมีชีวิตที่ ที่ดีกว่าเรา แต่ก็ถ้าสมมติเนาะสมมติว่าเขามีครอบครัวอะไรก็คือ มาหาบ้างอะไรแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วครอบครัวเขา คือคือไม่ลำบากอ่ะเออก็ก็ดีแล้ว
วรารมถือเป็นตัวอย่างหนึ่งของประชากรที่เรียกว่า แซนด์วิชเจเนอเรชัน หรือคนในวัยทำงานอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี ที่จำนวนมากต้องแบกรับภาระทั้งเงินและเวลาในการดูแลพ่อแม่และลูกในเวลาเดียวกัน จนไม่มีเวลาสร้างรากฐานให้กับตัวเอง ขณะที่ภาคประชาสังคมและสมัชชาสุขภาพแห่งชาติระบุว่าการทำหน้าที่ดูแลคนทั้งสองกลุ่มเป็นสิ่งที่ แซนด์วิชเจเนอเรชัน ไม่อาจปฏิเสธได้ โดยเฉพาะเมื่อไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยขั้นสุดยอด ส่งผลให้เกิดวิกฤตขาดแคลนวัยแรงงาน แต่การเผชิญกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่ผันผวน จำเป็นต้องสร้างหลักประกันทางรายได้ ประกอบด้วยการมีงานทำตลอดช่วงวัย เข้าถึงการออมและหลักประกันสุขภาพในระยะยาวอย่างเพียงพอ การดูแลกันในท้องถิ่น รวมถึงเงินอุดหนุนและบริการที่จำเป็นจากภาครัฐอย่างเพียงพอต่อสถานการณ์ รุ่งโรจน์ สมบูรณ์เก่า ไทยพีบีเอส รายงาน